ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนที่เกิดวันพฤหัสลองมาเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินดูนะคะ คุณคาเมดะจูเนชิโร่เจ้าของหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวได้พูดว่า ถ้าชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะไปทางไหนติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน ให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งแนะนำเลยนะคะ ควรจะเริ่มต้นในวันเกิดของตนเอง หรือวันปีใหม่ ซึ่งสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคล ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลของคนเกิดวันพฤหัส ก็จะเป็นสีแดง สีเขียว สีครีม และก็สีน้ำเงิน ค่ะนอกจากนั้นแล้วลองเพิ่มความเป็นมงคลของกระเป๋าสตางค์ด้วยรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ซิปรอบเก็บเรียบแม่เหล็กดึงดูดเงิน หรือช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง รวมถึงการนำกระเป๋าสตางค์มาลงยันต์คาถา ลงยันต์ศาสตร์ตัวเลข เข้าพิธีปลุกเสก และจะให้ดียิ่งไปกว่านั้น ลองนำแบงค์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐพับเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีดวงตารา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ดึงดูดเงินสากลมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือไม่เช่นนั้นก็ให้เป็นโลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นเครื่องรางสากลที่จะช่วยดึงดูดเงินและโชคลาภให้กับคุณได้ค่ะ ลองดูนะคะ ท่านไหนที่เกิดวันพฤหัสลองมาเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันดูค่ะ